วิธี train สมองผู้ชายให้รักและดูแล พร้อมให้คุณทุกอย่างก็คืออย่างที่เมย์บอกเมื่อกี้ไปนะคะ ให้เขาทุ่มเท ทุ่มเทกับคุณหนักๆถ้าเขาไม่ทุ่มเทกับคุณ มันวัดไม่ได้ ว่าเขารักคุณหรือเปล่า อย่าให้ผู้ชายฟรีๆขนาดผู้หญิงขายบริการเขายังไม่เคยให้ผู้ชายฟรีๆเลย จริงไม่จริง จริงไหมแล้วเราเป็นใครอ่ะ เราให้ผู้ชายฟรีๆอ่ะ ผู้หญิงบริการเขายังได้เงิน จริงไหมล่ะอาถ้าพูดตรงๆ ถ้าผู้ชายเขาไม่สามารถ support ผู้หญิงได้ ไปช่วยตัวเองค่ะ คุณประเมินค่าตัวเองต่ำเกิน คุณค่าของคุณอยู่ตรงไหน แต่บางคนว่า LADYMAY เราวัดค่าผู้หญิงด้วยเงินเกินไปเราวัดที่อะไรอ่ะ ไม่อยากรู้จริงๆ คุณค่าของคุณวัดด้วยอะไรอ่ะ เครื่องสำอางคุณต้องจ่ายไหม เครื่องสำอางดูแลหน้าดูแลผิว การกิน วิตามงวิตามิน โตมาแต่ละเดือน เราต้องใช้เงินไหมคะ ในการบำรุงบำเรอความสวย แล้วทำไมเราต้องให้ใครฟรีๆด้วยอ่ะ ความสวยแต่ละเดือนคุณดูดูแต่ละเดือนดิคุณต้องใช้เงินเท่าไหร่โบท็อกฟิลเลอร์สองหมื่นสามหมื่นปาไปแล้วถูกป่ะ เออ ครีมอีกอ่ะ เครื่องสำอางอีกอ่ะ อาหารการกินวิตามงวิตามินอีกอ่ะ แล้วทำไมคุณให้ผู้ชายฟรีอ่ะ แล้วคุณบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินอ่ะ ไม่จริงอ่ะ ไม่มีเงินคุณอยู่ไม่ได้อ่ะ ตื่นนะคะ โอเคป่ะ อย่าไปหลงกลกับผู้ชายแค่คำว่ารักคำว่าชอบ แต่ไม่เคยลงทุนกับคุณ ไม่มีประโยชน์ โอเคป่ะ ไม่มีประโยชน์ ดังนั้น พอคุณตื่นเรื่องนี้ คุณจะคัดกรองผู้ชายที่เขาไม่ลงทุนกับคุณ คุณจะคัดผู้ชายที่เขาไม่ได้รักคุณจริง ๆ ออกไปจากชีวิตของคุณได้ง่ายอ๋อคนนี้ไม่ได้ลงทุนกับฉัน คนนี้ไม่ได้ support ฉัน คนนี้มาแค่คำหวาน คนนี้แค่แบบบอกว่ารักฉัน แล้วก็ไม่ทำอะไรเลย คนนี้ เรารู้เลยได้แบบง่ายๆเลย ไม่ใช่ว่าผู้หญิงที่อายุมากจะรู้นะคะ บางคนลูกศิษย์ LADYMAY อายุประมาณเอ่อห้าสิบหกสิบสี่สิบสี่สิบห้าเขายังไม่ตื่นเรื่องนี้เลยอ่ะ เขายังหลงกับคำหวาน บางคนเปย์เงินผู้ชายด้วยซ้ำเปย์ฉ่ำเลย เขาคิดว่าความรักก็คือความรัก ไม่ใช่ เราให้ความรักผู้ชาย แต่ผู้ชายไม่ได้ให้ความรักเรา ความรักของผู้ชายและผู้หญิงไม่ได้คิดเหมือนกัน ความรักของผู้ชายคือถ้าเขารักผู้หญิงคนนั้น เขาทุ่มเทให้ผู้หญิงคนนั้นทุกอย่าง นี่คือความรักของผู้ชาย แต่ถ้าผู้หญิงรักผู้ชาย ผู้หญิงยอมทุกอย่าง ผู้หญิงรักผู้ชายด้วยใจบริสุทธิ์ นี่คือผู้หญิง แต่ถ้าผู้ชายไม่ได้แลกด้วยความพยายามให้คุณทำไมคุณต้องให้ความรักแบบเพียวๆให้ผู้ชายล่ะ โอเคป่ะ มัน save เรื่องนี้ที่เม train มัน save คุณได้เยอะมาก แล้วคุณไปถามผู้ชายที่เป็น real man ผู้ชายแบบตัวจริง ผู้ชายที่แท้จริงที่เขารักผู้หญิงจริงๆ เขาทุ่มเททุกอย่างเพื่อผู้หญิงจริงๆ ถ้าเขารักผู้หญิงคนนั้นแล้ว ตื่นนะคะ อย่าอยู่กับผู้ชายลมๆแล้งๆ วาดวิมานในอากาศ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรให้คุณ ไม่ได้ support คุณ แล้วทำให้คุณรู้สึกว่า คุณต้องรักเขาหรือคุณต้องพยายามให้เขาไปอยู่ฝ่ายเดียวไม่เอา เสียเวลา audio ร้อยตำราผู้หญิงร้ายผู้ชายยอมเป็นทาสรัก มีวิธีการพูดในนี้ ให้ผู้ชายสามารถเปย์คุณ spend เงินให้คุณภายในครั้งแรก